สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ ในงานประดิษฐ์ วันนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์ เครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นจำเป็นต้องใช้เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะงาน เพื่อให้งานนั้นผลงานที่จะออกมานั้นสำเร็จสมบูรณ์อย่างสวยงามนะคะเด็กๆ และยังช่วยประหยัดเวลาและแรงงานได้อีกด้วย อันแรกเลยนักเรียนมาดูกันนะคะว่าเครื่องมือแรกนั้นคืออะไร อ้าว ใครเคยเห็นไหมคะ เครื่องมือแรกเขาเรียกว่าอะไร คัตเตอร์นะคะ คัตเตอร์เนี่ยใช้สำหรับสำหรับงานตัดหรือกรีดวัสดุบางๆนะคะ วัสดุบางๆนั้นก็เช่นกระดาษ พลาสติกชนิดแผ่นนะคะ เราก็เอามากรีดให้ขาดออกจากกัน อันนี้ค่อนข้างอันตรายนะ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ เอามาเล่นกันไม่ได้ ถ้าคุณครูไม่อนุญาตนะคะ นักเรียนไม่สามารถที่จะเอามาโรงเรียนได้นะคะ ต่อไปนะคะ อีกชนิดหนึ่งเราเรียกว่ามีดตัดนะคะ มีดตัดอันเนี้ยเราใช้ตัดกิ่งไม้ขนาดเล็กนะ กิ่งไม้ที่เราตัดจะต้องไม่หนามากนะคะ เครื่องมืออันต่อไปนะที่เราขาดไม่ได้เลยสำหรับการเรียนงานประดิษฐ์และงานช่าง พวกนี้เราเรียกว่ากรรไกรอ่าเด็กๆคงรู้จักกันดีนะคะว่ากรรไกรเนี่ยเราไว้ใช้ทำอะไรนะคะ กรรไกรเนี่ยไว้ใช้สำหรับตัดวัสดุบางๆนะคะ ให้ขาดออกจากกันนะคะ วัสดุบางๆครูยกตัวอย่างเลยนะคะ เช่นกระดาษ หรืออาจจะเป็นพวกพลาสติกชนิดแผ่น หรืออาจจะเป็นพวกใบไม้แห้ง ผ้า เชือก หรือด้ายก็ได้ค่ะ ให้ขาดออกจากกัน เวลาที่เด็กๆจะใช้นะคะ เด็กๆต้องเลือกกรรไกรให้เหมาะสมกับขนาดมือนะของเด็กๆด้วยนะคะ และต้องเลือกประเภทของวัสดุที่เราจะใช้ตัดว่าเราจะใช้ตัดอะไรนะ ระหว่างถ้าเกิดว่าเราจะใช้กรรไกรตัดผ้านะ กรรไกรตัดผ้านั้นจะต้องใช้เฉพาะสำหรับตัดผ้าเลย จะมาตัดอย่างอื่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเอากรรไกรตัดผ้ามาตัดชนิดอื่น จะย้อนกลับไปตัดผ้าเนี่ย มันจะทำให้กรรไกรนั้นทื่อได้นะคะ ต่อไปเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งนะ รู้จักไหมคะ คืออะไร ค้อน นะคะ ค้อนเป็นเครื่องมือแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกๆบ้านเนี่ยจะมีนะคะ จะมีไว้ประจำบ้านเลย เพราะรู้สึกว่าค้อนเนี่ยจะเป็นเครื่องมือจำเป็นนะสำหรับทุกๆบ้าน ใช้ในการตอก เคาะ ทุบ วัสดุต่างๆ ให้ได้รูปทรง นะคะ หรือว่าใช้ยึดติดกันนะคะ เครื่องมืออันต่อไปนะคะ คีม คีมอันนี้ใช้สำหรับจับหรือถอนวัสดุต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วตามบ้านนะคะ ก็จะมีกันทุกๆบ้านนะคะ ต่อไป เครื่องมือชนิดต่อไปนั้นเราเรียกว่าเลื่อยฉลุนะคะ เลื่อยฉลุเนี้ยเราใช้สำหรับเลื่อยหรือฉลุลวดลาย หรือตัดแผ่นไม้บางๆนะคะ เพื่อให้ได้ตามแบบและขนาดที่เราต้องการ นะ อย่างยกตัวอย่างเช่น ไม้ฉำฉา ไม้ฉำฉาเนี่ยจะเป็นไม้เนื้อนิ่ม ซึ่งจะเหมาะสำหรับเราจะใช้ในการใช้เลื่อยฉลุนะคะ ต่อไปนะคะ กาวนะคะ กาวก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับงานประดิษฐ์นะคะ ใช้สำหรับปะติดหรือยึดวัสดุให้ติดกัน กาวมีหลายชนิดนะนักเรียนนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะเลือกใช้ เราควรจะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับวัสดุที่เราจะใช้ในงานประดิษฐ์ เช่น ถ้าเราต้องการที่จะติดกระดาษ ผ้า ไม้ เราก็ควรจะเลือกใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ แต่ถ้าต้องการที่จะติดพลาสติก นะคะ เราก็ควรจะเลือกใช้กาวชนิดติดทนนาน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนนะ อุปกรณ์เครื่องเขียนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการเรียนงานประดิษฐ์เลย เพราะว่าเราจะใช้ดินสอในใช้ร่างภาพ หรือที่เราเรียกว่าใช้ในการออกแบบงานประดิษฐ์นะ อย่างเช่น คราวที่แล้วที่คุณครูสอนในชั่วโมงที่แล้ว คุณครูให้นักเรียนนั้นออกแบบลงในกระดาษ เอ สี่ เราก็จะใช้ดินสอนั้นวาดภาพหรือออกแบบนะคะ นอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนี้ก็ใช้สำหรับใช้วัดระยะ นะคะ และเราก็จะตกแต่งโดยอาจจะใช้สีต่างๆ จะเป็นสีน้ำ ถ้าใช้สีน้ำก็จะต้องมีพู่กันในการระบายสีด้วยค่ะ นะคะ เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่าเครื่องมือมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเกี่ยวกับกระบวนการงานประดิษฐ์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ากระบวนการงานประดิษฐ์นั้นมีอะไรบ้างนะคะ ในข้อแรกเลยเราก็ต้องกำหนดปัญหาและความต้องการนะคะ เป็นการกำหนดของใช้ที่จะนำมาประดิษฐ์ว่าเราจะทำอะไร นะคะ อันนี้เป็นการกำหนดปัญหาในข้อแรก หลังจากนั้นแล้วข้อที่สองนะคะ เราก็รวบรวมข้อมูล เป็นการรวบรวมความรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์และวิธีการประดิษฐ์ของใช้ที่กำหนดไว้ว่ามีลักษณะอย่างไร และเราจะใช้วัสดุอะไรทำ นอกจากนั้นแล้ว เมื่อเรารู้แล้วว่าใช้วัสดุอะไรทำ มีวิธีการทำอย่างไรนะคะ เมื่อเราทราบแล้ว เรารวบรวมข้อมูล เรารู้แล้วว่าเราจะใช้วัสดุอะไร มีวิธีการทำอย่างไร เราก็จะมาลงมือในการออกแบบและการลงมือสร้างนะคะ เป็นการร่างภาพของใช้ที่จะประดิษฐ์ ซึ่งจะประกอบไปด้วยด้านกว้าง ด้านยาว นะคะ เป็นรูปภาพร่างภาพเป็นสองมิติอะค่ะนักเรียนนะคะ เมื่อเรารู้แล้วเราร่างภาพเสร็จแล้ว เราก็จะมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ นะคะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์แล้วเราก็ลงมือปฏิบัติจนสำเร็จ นะ เมื่อเราปฏิบัติจนสำเร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราเรียกว่าการประเมินผล นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเนี้ยจะอยู่ใน การประเมินผลก็คือเป็นการตรวจดูว่างานที่เราทำนั้นมีความเรียบร้อย หรือมีข้อบกพร่องของผลงานอย่างไร ถ้านักเรียนพบนะคะ นักเรียนก็จะต้องแก้ไข นะ หรือปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนหรือกระบวนการงานประดิษฐ์ทั้งหมดนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ข้อนะคะ ในวิชางานประดิษฐ์ ทั้งหมดที่เราเรียนมาในชั่วโมงนี้ ใครมีข้อสงสัยอะไรบ้าง นะคะ ถ้าไม่มีนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานเกี่ยวกับเครื่องมืองานประดิษฐ์ นะคะ ว่าเครื่องมืองานประดิษฐ์นั้น แต่ละชนิดนั้นมีวิธีการใช้งานอย่างไร แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ